เฮามาคำโปมๆครับ ขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบแหน่เด้อครับผม อย่าดราม่าผมหลายครับ แซ่บๆครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับผมช่องชายหล่า Channel คือเก่าครับผม พี่น้อง มื้อนี้ผมได้ครับ เขาเอิ้นลาบเนื้อนะ ลาบขม ใส่เลือด รอยเลือดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับ มากินคำโปมๆคือเก่าครับพี่น้อง มาเด้อครับ แซ่บๆกับชายหล่าครับพี่น้อง มา มื้อนี้หิวครับ ตอนนี้ มื้อนี้ถ่ายตอนเช้าครับ ต้องหลาย อย่างหลายพี่น้อง เฮามาคำโปมๆครับ ขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบแหน่เด้อครับผม อย่าดราม่าผมหลายครับ แซ่บๆครับ อื้อหือ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง เมื่อตอนตับตอนผ้าขี้ริ้วพี่น้อง อื้อหือ คำใหญ่ๆโปมๆพี่น้อง ขมอำลำ ตอนตับ ตอนเนื้อ นี่ชายหล่าฟักเอาเลยพี่น้อง คันซอยเอามันสิหย่ำยากแน่เนื้อ ก็เลยฟักเอาครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ เสียงนก จิ๊บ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 ครับ ธรรมชาติบ้านเฮา แซ่บคือเก่าพี่น้อง หาข้าวหาปลามากินนำกันครับ ซุมกันพี่น้อง นี่เป็นต้นบักกวากเลยพี่น้อง ต้นบักกวากน้ำ กินกับส้มนี่แซ่บๆ ดกเต็มต้นเลย คำโปมๆหลายๆคำ อยู่เลยพี่น้อง <coughs> กินไปกะแซ่บยามนั้นครับ จั่งใดก็อย่าดราม่านะครับ อันนี้ของกินก็อยู่ที่ผู้มักนะครับ ก็ขออภัยคนที่บ่กินดิบนำเด้อ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง เนื้อสดๆมาลาบ ขมๆรอยเลือดนะ เลือดพี่น้อง อันนี้เหลือก็บ่ได้ถิ่มนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ถ้าอุ่นกินครับ ไว้ถ้าคั่วสุกนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆครับ กับทุกๆกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์ครับ ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นพระคุณกับชายหล่าดีๆ เพราะว่าเฮ็ดคลิปก็อาศัยพี่น้องทางบ้านนะครับ มากดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อจะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เลยก็แชร์ให้ผมหลายๆแหน่เด้อครับ ให้ฮอดคนติดตามมาจักแสนซับนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้เกือบครึ่งทางแล้วเนาะพี่น้อง จั่งใดก็มื้อนี้ได้ลาบเนื้อครับ มาสู่พี่สู่น้องครับ คลิปหน้าได้อิหยังมาสู่พี่สู่น้องเดี๋ยวผมจะมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับผม จั่งใดก็ขอให้เอฟซีชายหล่าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่คู่สู่คนครับ ขอให้ถืกเลขรางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม